เอาแกะแกะขั้วเหรอ ไม่ต้องแกะก็ได้อะกินเลย อร่อยไหม แกะเหรอ <laughs> แกะไม่เป็นใช่ไหมเออแกะให้ มา เดี๋ยวดึงให้ อ่ะโอเค เอามามา เดี๋ยวแกะให้อ่ะเอาไม่ต้องแกะ โอ้ยไม่ทัน เออเอาลูกสีดำใช่ ลูกสีดำมันจะหวาน อันนี้ไม่แกะให้ แกะแกะแกะปลายมันออก เออ ลูกสีดำนี่ อ่ะ ดึงดึงดึงอ่า โอเค เอ้า มือแดงหมดละ อร่อยไหม เอามาคืน โอ้โหเยอะจังเลย เอาหยิบทีละอันค่ะ อืมนั่นแหละนั่นแหละเออหยิบทีละอัน อือหือ โอ้โห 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 อ่ะเก็บเก็บขึ้นอ่ะ อืมเก็บทีละอัน เอาเอาถ้วยตั้งไว้ค่ะ เอาถ้วยตั้งไว้ เอาถ้วยตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะคว่ำอีก เอาถ้วยตั้งไว้ อ่า เก็บใส่ถ้วย เออ โอเค หมดหรือยัง เก็บให้หมด อืม อือหือโอเค อ่ะ หยิบกิน ไม่ต้องยกนะ อ่ะพอละพอละหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรายการด้วยการอัปเดตตัว หุ้นที่ให้ไว้เมื่อวานนะฮะ จาก Alpha X Alpha X ที่บอกว่าให้ระวังตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่าการพักตัวอยู่ในตำแหน่งที่สวยมากนะครับ บี วี จี ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะ วันนี้ผมเอามาเป็นหุ้นติดสแกนด้วย ซี พี โอ โอเค นี่ตามที่เตือนนะครับ ชาโยตามที่เตือนเลยนะครับ มีโอกาสหลุด สี่จุดเจ็ดแปด จี เอฟ ซี ตรงนี้เป็นการเด้งก็มองว่ายังเป็นการเด้งเพื่อลงต่อแนวต้านไม่น่าจะเกิน สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ครับ Advice พักได้ดีครับ เอ เอช โอ้โห เอาสิ มาแล้วครับ วันแรกครับ ผมให้ตามกี่วัน สามถึงห้า วัน วันแรกมาแล้วนะฮะ วันแรกเปิดสวยมาก เดี๋ยวรอดูอีกสัก สองสาม วัน ใครกำไรแล้ว เดี๋ยวเตรียมปิดขายนะครับ ต่อด้วย บี เอ็ม ปิดสวยครับ บี แอล ซี โอเค ใช้ได้ครับผม จะมี โอเค เอ็กซ์ ดี ไม่เยอะฮะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ไม่ ไม่น่าจะมีผลอะไรครับ คอมเซเว่น พักดีครับ ไอ ทู พักดีครับ ไอ วี แอล สวยงามมากครับ รออีกสัก สองสาม วัน หรือไม่ก็ลุ้นการเบรกไปเลยครับ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ J-Park พักตัวครับ ไม่ได้แย่ฮะ อาร์ บี เอฟ พักตัวครับ สัก โอ้โห สวยงาม เออ มาอัปเดตอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> มันจะได้รู้นะที่แบบคุยกันไปเมื่อวานเป็นยังไงนะครับซิลิโอเค อันนี้ใช้ได้นะซินเน็กโอเค สวยซินซินเน็กจะต้องระวังนิดนึงนะ มันจะไปชน สิบสอง ชน สิบสอง มีโอกาสงงๆพักได้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครกำไรนะครับ อาจจะ take profit บางส่วนไว้นิดหน่อยก่อนก็ได้นะครับ แต่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่อยากให้ลุ้นนะ อยากให้ลุ้นถือต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดต SET SET เมื่อวานเราบอกว่าอะไร เตรียม short ใช่ไหม เตรียม short เตรียม sell อ่ะ โอเค ชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเปิดมาตอนเช้า นี่ ใครเปิดมาตอนเช้าก็มีเฮแล้วครับ เพราะว่าวันที่สองนะฮะ เนี่ยมันลากกันลงมา เห็นไหม ลากกันลงมา แล้วก็ดึงกลับ จังหวะนี้คือจังหวะของการดึงกลับ ถึงตรงนี้นะฮะ ถึงตรงนี้นะ ยังไม่จำเป็นต้องเปิด position อะไรเลยก็ได้ เพราะนะ ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีในการที่จะเลือกขาดทุนกับกำไรเนี่ยมันพอๆกัน ตำแหน่งนี้ขาดทุนกับกำไรนะ เพราะว่าแนวต้านมัน หนึ่งสามแปดห้า ใช่ไหม ข้างล่างมัน หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ตรงนี้มัน หนึ่งสามเจ็ดเก้า มันพอๆกันเลย จะขึ้นหรือจะลงเนี่ย win rate มันมันมันไม่ได้ชนะกัน เพราะฉะนั้น วันนี้ นะ ใครที่เล่น ที เฟก นะครับ ผมมองว่า ไม่ต้องทำอะไร เออ แต่ แต่ แต่ถ้ามันดึงขึ้นต่อนะ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะ ถ้ามันดึงขึ้นต่อ ให้มอง sell ให้มอง short ให้มอง put โอเคไหม อ่า พูด sell ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์ <laughs> โอเค ผม อ่า ผมต้องใช้คำว่า put กับ short อ่า โอเคนะ อ่ะ ถ้ามันเด้งขึ้นมานะฮะไม่ไม่มองขึ้นนะเราจะมองลงอย่างเดียวแล้วก็กรอบก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะครับซึ่ง เซ็ต ห้าสิบ ก็เหมือนกัน เนี่ยนะฮะส่วนใครที่รอกองทุนนะใครที่รอซื้อกองทุนเดี๋ยวมันหลุดอ่าแปดสามแปดก็เตรียมซื้อกองทุนไว้ได้เลยนะครับโอเคอ่ะเรามาอัปเดตกันต่อครับกับหุ้นของวันนี้เริ่มที่ชุดของการเตือน เอ เอ็น ไอ อันนี้ ไม่ไหวแล้ววะเออปล่อยเข้าไปนะ นะเขาจะไปถึงที่ไหนก็ปล่อยเข้าไปกับตัวเดี๋ยวเจอกันนะครับ ซี อาร์ ซี เช่นกัน ซี อาร์ ซี ไม่ใช่จุดเล่นนะครับเป็นจุดที่จะต้องรอเผื่อๆอาจจะได้ต่ำกว่าสามสิบรอดูนะครับแล้วก็ตัวนี้นะตัวเนี้ย เราไปติดสแกนนะครับยี่สิบหกเดือนสาม แล้วก็เล่นได้วันเดียวจบเลย ใช่ไหมเปิดมาเล่นวันเดียวแล้วก็จบจริงๆครับหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้การพักตัวนี่คือแบบ ต้องเรียกว่าอะไรตอกตะปูปิดฝาโลง พูดอย่างนี้เลยนะครับ โคตรจะไม่สวยนี่คือเลิกเล่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คามาด ใครที่ถือเนี่ย ก็มีโอกาสเด้งได้แต่ว่ามองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเพราะฉะนั้นถ้ามีจังหวะเด้งจริงๆ ให้ลินขายซะนะครับ ต่อด้วยตัว ซี พี Extra นะครับ Extra มีการจ่ายปันผลเกือบสี่สิบตังค์วันที่ห้าก็ น่าจะ ลง น่าจะหลุดแหละครับ พอหลุดชุดนี้ก็จะไม่สวย ไม่น่าเอาปันผลนะ ผมมองนะไม่น่าเอาปันผลเพราะว่า อ่าหนึ่งโลนะครับหลุดโลที่สองแหละมันมันไม่สวยครับมีโอกาสที่จะไปทำฐานโซนยี่สิบบาทกลางๆอ่าประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาปันผลห้าสิบตังค์แล้วจะต้องมาถ่วงข้างล่างเนี่ยผมสู้ว่า ขายตรงเนี้ย แล้วมาซื้อคืนข้างล่างดีกว่านะ ต่อมาจะเป็นชุดหุ้นสวยทั้งหมด เริ่มด้วยตัว T-Poly อันนี้สวยจริงๆถ้าเมื่อวานถามว่าใครสวยที่สุดนะผมก็ต้องขอตอบว่าเป็น T-Poly แล้วกันนะครับ ไอ้เจ้าตัว T-Poly เนี่ยนะมันมีการปิดเต็มแท่งอย่างนี้นะฮะ ดูนะดูดูนิสัยเขานะ จังหวะที่ขึ้นมาชุดที่หนึ่งเนี่ยมันเปิดโดดนะ นะวันถัดมามันเปิดโดดชุดที่สองเนี่ยมันก็เปิดโดดนะครับ เพราะฉะนั้นชุดที่สามเนี่ยมีนักเรียน วี ไอ พี สามนะซึ่ง วี ไอ พี สามเราจะใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับสามารถปรึกษาผมได้ตลอดนะหลายๆคนนะวันที่ไม่ได้สอนก็ไอ้ตัวนี้ห่อได้ไหมส่งหน้ากราฟหน้าอะไรให้ดูก็ พูดคุยกันไปนะครับซึ่งมีนักเรียนท่านหนึ่งนะที่ถามมาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมีโอกาสในการเปิดโดดไหมเป็นคำถามที่ดีมากนะครับคือมันปิดได้แบบ โห สวยขนาดนี้วอลุ่มมาขนาดนี้นะฮะคือผมแจ้งว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆครับ ที่วันนี้จะมีการเปิดโดดอ่าแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้มีการเปิดโดดจริงๆอ่ะ เล่นให้มันเป็น day trade ไปเลยแล้วก็เล่นให้มันจบไปเลยในวันนี้ <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้านะ เผอิญว่ามันปิดสวยปิดแบบ หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้ามันปิดสวยอย่างนี้นะก็ลุ้นไปต่อได้นะครับอาจจะแบบรันกรอบใหม่เลยก็ได้นะถัดมาครับ อ๋อ ทีโพลีต้องให้ stop นะครับ stop อยู่ที่อ่า หนึ่งจุดสามสาม ลึกนิดนึงนะครับ บี วี จี กลับมาเล่นกันอีกแล้วนะครับ stop จะอยู่ที่ ห้าจุดสาม ตรงนี้จะลุ้นขึ้นไป test ที่ หกจุดสองห้า ได้เลยครับ เอ็น เอส แอล รันกันมา รันกันมาตั้งตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมตั้งแต่กรอบนี้นะฮะ รันกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งแนวต้านของ เอ็น เอส แอล เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า น่าจะถึงในเร็ววันนะครับแล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก นะครับ ต่อด้วยตัววาลิกวาลิกนี่ bullish มาแล้วนะ สัญญาณการพักตัวนี่เตรียมที่จะสิ้นสุดแล้วนะนะแล้วก็แนวต้าน หกจุดสอง คิดว่าทะลุนะครับ stop loss อยู่ที่ ห้าจุดหก ครับ สามารถยังไม่หลุดยังไม่หมดความร้อนแรงครับหน้าตาจะเหมือนกับวาลิกเลย เนี่ยเห็นไหม อันนี้สามารถ แต่ว่าสามารถสวยกว่าเยอะนะครับถ้าเกิดใครจะมอง pattern นี่นะ V shape โซน หัวจั่วบนเลยนะ นะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ต่อ โดยตัวสามารถเนี่ยแนวต้านถัดไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณแปดบาทถัดมาคือหุ้น ที พี เอส สวยเช่นกัน นะฮะจังหวะของการพักตัวกรอบระยะของการสะสมโซนนี้ดูดีมากๆยกโลด้วย มาเต็มฮะหนึ่ง สอง สามยกโลสามครั้ง กรอบการพักตัวตรงนี้สะสมจริงๆตรงไหนก็ได้นะครับแต่ราคากลางๆมันก็ประมาณสี่บาทยี่สิบตังค์ แนวต้านเนี่ยคิดว่ายังไงก็สามารถเบรกได้นะ สี่จุดห้าศูนย์ พอเบรกไปแล้วเนี่ย พอเบรกไปแล้วอู้มัน all time high ก็ผมก็จะมองว่ามันจะไปโซนเปลี่ยน spread นะครับโซนประมาณห้าบาท ถัดมาด้วยตัว เอส เอ วี เอส เอ วี นี่นะครับ Morning Star โซนบนเลย ทะลุแน่ๆฮะ สิบเก้าจุดแปด ก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้นะครับพอถึง สิบเก้าจุดแปด ผมคิดว่า น่าจะไปแบบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยเป็นไปได้นะครับต่อด้วยตัว บี อาร์ อาร์ บี อาร์ อาร์ ไม่สวยเท่าไหร่ อ่ะโอเคนะไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้าใครชอบแบบ stop loss สั้นๆแคบๆนะฮะก็ใช้ สี่จุดเจ็ดสี่ เป็น stop loss ได้ซึ่งตัวเนี้ย ถ้ามันเล่นต่อจริงๆอ่ะผมมองว่าเล่นสั้นๆแล้วกันเนาะกรอบ สามถึงห้า วันแนวต้านประมาณห้าบาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ที่เราเตือนมาโดยตลอดทางอ่ะมันมันจะเป็นลูกเป็ดขี้เหร่แล้วนะ ลูกเป็ดขี้เหร่คือกำลังจะกลายเป็นหงส์แล้วนะกำลังจะสวอนนะนะนะตรงนี้นะฮะก็การพักตัวทำได้ดีแบบดีมากๆกำลังกระพือปีกเลยครับ stop loss เจ็ดจุดสองห้า มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อแต่ ให้มองสั้นๆนะครับแบบ สามถึงห้า สัปดาห์ ไม่ใช่ สามถึงห้า วันนะตัวนี้ต้องเป็น สามถึงห้า สัปดาห์เพราะกราฟมันหวีมาก นะมันยึกยักยึกยักยึกยักจะไปก็ไม่ไปจะลงก็ไม่ลงจะ มันยึกยักยึกยักก็ปล่อยดูตรงนี้นะหลังจากนี้อีก สามถึงห้า สัปดาห์เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ต่อด้วยตัว ที เค เอ็น เถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยพูดกันตรงๆ กราฟไม่ได้สวย นะแล้วก็เป็น V shape แบบอ่อนๆแต่มันใกล้ stop loss stop loss แค่สิบบาทเท่านั้นนะ สิบ บาทเท่านั้นแนวต้านลุ้น สิบเอ็ดจุดห้า เผลอๆ สิบสองจุดสาม เพราะฉะนั้นลุ้นว่ามันจะมีการกลับตัวคือถ้าถ้ามันมันมันกลับขึ้นจริงๆนะไอเนี้ยโคตรต้นเทรน อ่าที่มาเม้นผมบอกว่า ในรายการไม่ไม่มีหุ้นต้นเทรนสักวันเลยครับนะจริงๆมีทุกวันเหมือนกับมันไม่ได้ดูอะไรเงี้ยนะเอออ่ะดูแล้วกันนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดมันขยับขึ้นอ่ะดูยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ดูวันนี้ถ้า ที เค เอ็น เล่นเหนือ สิบจุดสี่ศูนย์ โอเคไหม ที เค เอ็น เล่นเหนือ สิบจุดสี่ศูนย์ ตามได้เลยครับแนวต้าน สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สิบสองจุดสาม ครับ แล้วก็ฝากเฝ้านิดนึงนะโคโค่ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่คิดว่ามันมาแน่ๆเพราะถ้ามันจะเอาลงอ่ะ นะ มันเอาลงไปนานแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีใครเอาลงได้ นอกจากลิฟต์ <laughs> ไม่มีใครเอาลงได้ครับ เพราะถ้าเอาลงอ่ะคือมันหลุด สิบจุดสาม ไปนานแล้วแต่ว่าเนี่ยมาแตะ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 ซึ่งไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมให้ไอ วี พี รุ่นสามเฝ้าเลยนะแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือเปล่าฝั่งฝันของผมคือ ทะลุ สิบเอ็ดจุดหก นะ ต้องทะลุ สิบเอ็ดจุดหก นะ แล้วก็ stop loss ตรงนี้นะยังให้ที่เดิมนะก็คือ สิบจุดสาม มาเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะทะลุวันไหนแต่โซนสะสมเนี่ยมันนานมากนานอย่างเงี้ยเวลาเบรกน่าจะสวยนะครับก็เบรกคือ all time high เลยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยากจะฝากเฝ้าเหมือนกันนั่นก็คือ บี เอ บี เอ stop loss นะครับให้ที่ สิบห้าจุดแปด แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก ฮาน่าก็น่าสนใจเหมือนกัน เนี่ยฮะ มีการพักโซนบนซึ่งสวยมากนะครับโซนเก็บสะสม ระยะเวลาเนี่ยมันเกินห้าวันละ ก็มีโอกาสที่จะชาร์จนานกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ stop loss อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทแนวต้านผมลุ้น สี่สิบสองจุดห้า เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เอส เอ็น เอ็น พี มีกรอบสะสมเหมือนกัน ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สิบ เท่าไหร่ สิบเจ็ด ถ้วน แนวต้านมองนู่นเลยนะครับ สิบเก้าจุดสาม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าให้ผมเลือกนะถ้าให้ผมเลือก ถ้าเอาเป็นเอาเป็นระยะสั้นผมจะมอง เอ็น เอส แอล ตรงนี้นะครับ แต่ระยะสั้นนี่คือ สามถึงห้า วันเลยครับ แต่ถ้าเกิดแบบลุ้นกันยาวๆหน่อยนะ ลุ้นกันยาวๆ ผมขอลุ้นตัวนี้ โคโคโคนะครับ โอเค อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดเช่นเคยครับ ไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวมาหัวเราะไปกับน้องเวลากันต่อนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัว วี พี รุ่นที่สี่ เราเปิดรับสมัครแล้วนะฮะ วี พี รุ่นที่สาม ใครที่อยากจะต่อ รู้สึกว่า เฮ้ย คุ้มค่ามาก อ่า เราแบบดูแลกันดีนะครับ สนุกสนาน การสอนแบบเป็นกันเองนะฮะ สามารถต่อได้เลย เราลดราคาพิเศษให้ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ก็ยังได้ราคาโปรโมชั่น Early Bird ในเดือนเมษายน เรารับเดือนเมษายนเนี่ยเป็นราคา Early Bird หมดเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบสมัครก่อนวันที่ สามสิบ เมษายน แต่ถ้าเกิดใครที่สมัครเข้ามาเลยวันนี้ก็จะสามารถดูคลิปวิดีโอเราได้เลยนะ สามารถปรึกษาพูดคุยกันได้เลยนะครับในกลุ่ม โอเค อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามเลยเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero ตรงนี้ได้เลยครับผม โอเค ไปครับ เรียงคำถามใหม่ครับผม โอเค ซี วี ว หนึ่ง ราคาแพงกว่าหุ้นแม่ ซี วี มีอัตราแปลง หนึ่งต่อหนึ่ง ราคาแปลง ศูนย์จุดห้า มีเหตุผลอะไรซ่อนเร้นไหม อืม ก็ราคาแปลงมันแค่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม เดี๋ยว ซี วี นี่ผม ผมไม่ได้ดูนะว่าราคาแปลงจริงๆมันอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ตัว ซี วี เนี่ยมัน ซี วี ว หนึ่ง อยู่ที่ หกสิบสอง ตังค์นะฮะ ส่วน ซี วี อยู่ที่ โอ้ แพงกว่านิดเดียว แล้วก็มีการมีค่าแปลงอีก ห้าสิบ ตังค์ ผมคิดว่ายังไม่ถึงเวลาปะฮะ ยัง ยังไม่ถึงเวลาของการแปลงว่าอีก อีกนานปะ ถ้าอีกนานอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เนี่ย อ๋อ มันเพิ่งเข้ามา ซี โอ หนึ่ง มันเพิ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ แปด เดือนสามนี่เองนะฮะ เออ ก็มีการกระชากเล่นกันอย่างเงี้ย แค่นี้ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เอาจริงๆวาง stop loss ตัว ซี โอ หนึ่ง ไว้ที่ ห้าสิบสาม ตังค์ได้เลย แล้วก็รันกันขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนมีเหตุผลอะไรซ่อนเร้น ช่วงนี้เขาเป็นเทศกาล warrant เออ หุ้นมันไม่วิ่งก็คนก็หันไปเล่น warrant แทนนะครับ แนวโน้มของ ที เอ ซี ซี ตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงมุมมองในระยะสั้นนะหลายๆคนเข้ามาเล่น ที เอ ซี ซี เนี่ยเข้ามาเล่นกันโซนห้าบาทเนี่ย ก็มันต้อง stop ออกไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมุมมองในระยะกลางๆแล้วต้นทุนของเราดีต่ำกว่า สี่จุดหก นะ ถ้าต้นทุนต่ำกว่า สี่จุดหก เนี่ยผมลุ้นก๊อกสองเพราะเราพูดมานานแล้วว่าก๊อกแรกของ ที เอ ซี ซี เนี่ยคือการชนห้าบาท แล้วต้องมีการพักตัว ซึ่งมันอาศัยเวลาอ่ะดูนะ นับจากตรงนี้นะฮะ วันที่ห้าเดือนสอง มาชนห้าบาทเนี่ยวันที่สิบห้าเดือนสามก็ประมาณเดือนเดือนครึ่งใช่ไหมฮะ เออและชุดเนี้ยคือชุดของการพักตัวนะครับซึ่งใครที่ต้นทุนต่ำจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้ลุ้น นะให้ลุ้นถือรอก๊อกสองเพราะก๊อกสองก๊อกแรกอ่ะมันคือโซนโซนต่ำกว่าห้าบาทโซนต่ำกว่าห้าเนี่ย spread มันสองสตางค์ แต่โซนเหนือกว่าห้าเนี่ย spread มันคือห้าสตางค์เพราะฉะนั้นก๊อกสองจะสนุกมากๆเดี๋ยวรอดูไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเออแต่ถ้าถามผมนะมันตระกูลเดียวกันกับ เอ็น เอส แอล เพราะมันเป็นของที่ขายในเซเว่นไอเนี่ยมันกระชากไปแล้ว หลังจากนี้ก็ ก็ ไม่ไม่น่าจะหลุดโผเออก็ดูที่ว่ามันจะมันจะกระชากตามอะไรนี่อย่างอย่าง เอ็น เอส แอล เนี่ยก็เป็นการพักแบบซิกแซกนะครับก็คือพักหลุดโลแล้วก็กระชากขึ้นเดี๋ยวก็รอดู ที เอ ซี ซี ต่อแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแนวโน้มผมให้ทั้งสองส่วนนะระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับขอแนวโน้ม Synnex แล้วก็ อาร์ บี เอฟ ขอบคุณครับ Synnex Synnex นี่สวย เออบอกเลยนะครับแล้วก็ให้เป็นหุ้นติดสแกนด้วยป่ะโอ้ไม่มี เอออันนี้สวยนะครับอ๋อน่าจะเป็นหุ้นติดสแกนเมื่อวานนะใช่ไหมผมให้ไปเมื่อวานก่อน ก็มุมมองคิดว่าน่าจะขึ้นต่อได้ครับแนวต้านอาจจะไปถึงโซนต้านข้างบนก็ได้ครับ สิบสี่จุดสอง ส่วน อาร์ บี เอฟ เนี่ย มันมันคนละเรื่องกัน อาร์ บี เอฟ เนี่ยมันคือโซนล่าง มันยังไม่กลับตัว นะฮะ คือคือแทนที่จะยืนได้ก็ยืนไม่ได้นะครับเราก็ทิ้งตัวลงมามีมีโอกาสสูงมากที่จะหลุดนะครับ สิบจุดเก้า เพราะฉะนั้นถ้าตามก็อาจจะต้องเป็นซินเน็กแทนแล้วกันเนาะวาลีกอาทิตย์นี้คิดว่าผ่าน หกจุดสอง ไหมไม่ทราบเลย เออไม่ไม่รู้จะตอบยังไงฮะเพราะว่ามันมีเวลาอีกสี่วันอันนี้ก็ขอข้ามแล้วกันเพราะไม่ไม่รู้จริงๆว่าในสี่วันเนี่ยมันจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับ รบกวนขอแนวโน้ม ที อาร์ พี ทุน สิบสี่จุดสี่เก้า ค่ะ สิบสี่จุดสี่เก้า แนวโน้มขาลงไม่สวยนะครับตำแหน่งของการซื้อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มามามาจั่วแท่งนี้เนาะอืมฮะโซนนี้เป็นโซนของการพักตัว stop loss อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ แต่จริงๆอ่ะถ้าทุน สิบสี่จุดเก้า จริงๆต้อง stop ไปแล้วนะครับ วัน E แท่งนี้เป็น bullish engulfing ไหม รับต้านเท่าไหร่ครับ วัน E แท่งล่าสุด แท่งล่าสุดไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่า piercing bullish ครับ แต่จริงๆมันอ่อนแบบสัญญาณแบบมันโคตรอ่อนนะ ก็ไม่มีแนวต้านนะครับ แนวรับก็จริงๆไม่มี เพราะว่ามันหลุดแนวรับมาแล้วครับผม ขอแนวโน้มวาลิกอันนี้ตอบไปแล้วเนาะสวัสดีครับอาจารย์เพื่อสอบถามแนวโน้ม โอ อาร์ ครับ เด้งเพื่อลงต่อหรือว่ากลับตัวแล้วโอ้มันกลับตัวแล้วครับ ขออนุญาตนะฮะ อ่า ไม่กลับตัวแน่นอน ไม่มีคำใดบอกว่ามันกลับตัวการขึ้นมาสามวันซ้อนนี้นะครับ ไม่ใช่แน่นอนนะฮะ ก็มองว่าเป็นการเด้งในกรอบของเขาแล้วกัน เออ แต่ว่าอย่าหลุด สิบเจ็ดจุดหก ถ้าหลุด สิบเจ็ดจุดหก เนี่ย ต้องไปเกิดใหม่ <laughs> เพราะว่ามันหลุดจริงๆ มันไม่ มันไม่มีโซนที่มันต่ำกว่านี้อีกแล้วนะฮะ อาจจะต้องไปเกิดใหม่นะครับ พี ที แอล ทุน เก้าจุดแปดห้า ทรงนี้ Double Bottom ทรงนี้แข็งแรงไหมครับ อ่ะ มาดูนะว่าก้นเนี่ย Double Double ก้น Double Bottom Bottom แปลว่าก้นใช่ไหม Double ก้นเนี่ย มันจะแข็งแรงแค่ไหน พี ที แอล ไหนวะ <laughs> ไหน Bottom Bottom อยู่ตรงไหน ตรงไหนวะ เอ้ยงงเลย อ่า เขาหมายถึงชุดนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอครับ ถ้าตรงนี้มันเด้งไปแล้วนะฮะ แต่ถ้าหมายถึงไอเนี่ยนะ ไอนี่ไม่ใช่ ถ้าแค่นี้ไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะมองผิดไปเนาะ ทุน เก้าจุดแปด โอเค อ๋อ ถ้า ถ้าตรงนี้นะฮะ อ่า ลบใหม่ ลบคำว่า double bottom ออก เป็น sideway ในกรอบได้ไหม ผม ผมเปลี่ยนได้ไหม อ่า ไม่เป็นไรเนาะ พูดถูกพูดผิดไม่เป็นไร มันเป็น sideway ในกรอบตรงนี้ ซึ่งโซนที่เขาซื้ออะฮะ เก้าจุดแปด ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ซื้อได้ค่อนข้างสวย แล้วก็แนวต้านมันจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด บาท เขาได้มองแนวต้านไหม ไม่ ไม่ได้มองนะครับ ก็ ก็มองผิด pattern แต่ว่าจุดซื้อนะโอเคมากนะครับ ไม่ว่างดูหุ้นหลายวันยังเข้า auction ช่วงนี้ได้ไหมคะ หรือไม่ควรไล่ราคาแล้วเสียดาย week ที่แล้วซื้อไม่ทัน auction เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการจ่ายปันผลครับ ถ้าซื้อไม่ทันในช่วงนี้ไปรอซื้อหลังการจ่ายปันผลก็ได้ เพราะว่าปันผล สามสิบเจ็ด ตังค์เนี่ย มันก็น่าจะลงประมาณ สี่สิบ ตังค์ผมคิดว่าน่าจะคุ้มนะครับ แต่ว่าต้องไปรอดูอีกทีนะฮะว่ามันจะลงไปลึกแค่ไหน เออ เพราะมันอาจจะไม่ลงก็ได้ โอ <laughs> เค แนะนำสำหรับคนที่จะสมัครสมาชิกแล้วมองไม่เห็นปุ่มนะครับ คนที่ใช้ iPhone iPad ให้ทำการเปิด Safari แล้วเข้า YouTube ไม่ใช่เข้าแอป YouTube โดยตรง และล็อกอินผ่าน YouTube แล้วไปที่ช่อง Money Hero จะเจอปุ่มกดสมัคร อ๋อ ขอบคุณครับ ซึ่งบางคนอ่ะ เราเราเปิดแอปอะไรพวกนี้มาเราไม่ได้อัปเดตเนาะจริงๆเราไปอัปเดตที่ App Store ก็ได้นะครับ หรือเขาเรียกอะไรอ่ะ ของตัว Android อ่ะอ่ะเข้าไปอัปเดตแอปก็น่าจะเจอ แต่ถ้าไม่ได้ก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้แหละฮะ เข้าเว็บเข้าผ่านเบราว์เซอร์ ก็จะเจอปุ่มขอบคุณมาก ๆ นะครับ แพลตนะแพลทินัมลงมาตลอดครับ แนวโน้มไปทางใด แต่จริงๆคำตอบอยู่ในคำถามแล้วนะครับ เออคำตอบอยู่ในคำถามแล้วถ้าบอกว่าลงมาตลอด แต่ขออนุญาตเช็คดูก่อนนะครับ โอเค นี่ขาลงชัดเจน stop loss สองจุดหก อ่าในกรอบของเขาจริงๆอ่ะสองจุดหก แต่ว่าตรงนี้ต้อง stop loss ไปแล้วนะครับ Home Pro ราคานี้น่าสนใจเก็บได้ไหมครับ สี่จุดหก พูดยาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลายๆคนน่ะเข้ามาด้วยหลาย ๆ เหตุผล ผมไม่สามารถตอบได้เลยครับว่ามันมันน่าสนไหม หรือเก็บได้ไหม เพราะเราไม่รู้ว่าอย่างคุณกิติศักดิ์เนี่ย ลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวหรือมองตัวนี้ยังไง อันนี้ผมผมตอบไม่ได้เลยเนาะเออเอาเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วโฮมโปรมันมันหวีมากพอสมควร มันมี volume มากพอสมควร ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บอะไรจริงๆมันมันสามารถเก็บได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางทางเทคนิคไม่สวยอ่ะบอกตรงๆนะครับ แต่ทางพื้นฐานอันนี้ต้องไปประเมินอีกทีหนึ่งว่าชอบหรือเปล่านะครับ อินเซ็ตทุน สองจุดสองแปด ขายไป สองจุดหก กลับคืนมาบางส่วน แล้วไปรับคืนมาบางส่วนที่ สองจุดสองหก อ๋อ โอเค ยังเล่นในกรอบนี้อยู่ไหมครับ มาดูครับ กรอบข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ อืม เสี่ยวมากเลยนะฮะ ก็ถ้าหลุดทุนเนี่ยก็ให้คัดทิ้งไปซะนะครับ อาจารย์วิเคราะห์ได้สะใจมาก <laughs> ฟังไปหัวเราะไป โอเค ขอบคุณมากครับ จากคำสัญญามเช้า อ่า สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ รบกวนขอแนวโน้ม วี จี ไอ ทุน หนึ่งจุดหกห้า โซนนี้เป็นโซนของการสะสม น่าสนใจครับ รอติดตามดูด้วยกันผมก็ตามอยู่นะว่า เอ๊ะมันจะสามารถเบรกได้หรือเปล่า เบรกตรงนี้คือเบรก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ ทุน หนึ่งจุดหกห้า นี่ถือว่าดีฮะ เจ เอ็ม ที ตรงนี้ถือว่าทำสามเหลี่ยมได้ไหม มาดูครับ สามเหลี่ยมไหม high กดลง low ยกขึ้นก็เป็นทรงสามเหลี่ยม ถูกต้องครับ เลือกข้างทางใดก็น่าจะไปทางนั้น ถ้าให้เดา ถ้าให้เดาเลยนะ จากใจนะ แม่งกด มันน่าจะกดลงต่อ <laughs> จริงๆ คิดว่าน่าจะกดลงต่อ เพราะสถานการณ์ยังไม่ดีครับ นี่เนอร์ดอกบงดอกเบี้ยอะไร มันยังไม่ดีเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันยังไม่มีปัจจัยเชิงบวกต่ออันนี้อะไร ถ้าเขาจะเอาจริงๆ เขาน่าจะกดลงแล้วค่อยดึงกลับมา มันน่าจะกำไรดีกว่านะฮะ ขอแนวโน้ม อ่า เอส พี อาร์ ซี เอส พี อาร์ ซี โอเค อันนี้ อันนี้เริ่มเป็นขาขึ้น sideway up สวยงามครับผม แล้วก็ เอ็น วาย ที โอ้โห นี่แหละมันเหมือนกับคนคนเดียวที่มาดู เวลาคนคนหนึ่งที่ดูหุ้นน่ะ คือทรงหุ้นมันจะต้องไปด้วยกันนะฮะ นึกออกไหมคือสเปคคนน่ะ เออ เวลาดูสเปคคนน่ะนี่โอ้โหแบบ ชูชันนะ นะ หัวทิ่มขึ้นหัวแบบโอ้โหจะชนแนวต้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนที่ถามมาเนี่ยให้หุ้นมาสองตัวตัวหนึ่งแบบมันจะตายอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งเออทรงดี บางทีผมก็เออไม่เข้าใจนะแบบเขาไปหามาจากไหนวะ แต่อย่างเงี้ยดีทั้งคู่ครับ แนวโน้มเป็นขาขึ้นทั้งคู่สวยทั้งคู่เลยนะครับ ซี เอส เอส มีโอกาสไปต่อไหมครับ แต่รูปเป็นรูปผู้หญิงนะอาจจะเป็นขโมย หรือไม่ก็เอารูปแฟนมาใช้นะโอเค ซี เอส เอส มีโอกาสไปต่อไหมครับ ขอ stop loss ด้วยครับ ได้ครับพอหนุ่ม เดี๋ยวเรามาเจอกัน ซี เอส เอส จะเป็นยังไง อ่ะ ที่ เก้าสิบ ตังค์ใช่ไหมทุนของพอหนุ่มอยู่ที่ตรงไหน ทุนอยู่ที่ เก้าสิบ ตังค์ อ่า stop loss ด้วยเหรอ ก็ stop loss ใช้ที่ทุนของพอหนุ่มก็ได้นะ เก้าสิบ สตางค์ หลังจากนี้ก็จริงๆมันก็มันมันไม่ได้น่าลุ้นเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีการเคลียร์บนเคลียร์บนคือแทงขึ้นโดนทุบลงอ่ะ เออ มีใครเปิดขึ้นก็โดนโดนฆ่าทิ้งหมดเลย ก็กำลังใจในการขึ้นเนี่ยมันก็ลดลงเห็นไหมเนี่ย แนวต้านที่เคยไปถึงบาทห้าก็ไปบาทสามแล้วก็มาบาทหนึ่งนะครับ ก็ stop loss จริงๆก็อยู่ที่ทุนนั่นแหละครับ ถ้าเกิดหลุดก็ขายทิ้งได้เลยครับผม โอเค อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ มีคำถามไหมให้ให้โอกาสเนี่ยให้โอกาส ปั๊บ ลองจัดเรียงให้ไหม ไม่มีนี่คือสุดๆแล้วนะ ผมอัดคลิปตอนสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็เดี๋ยวไปพาลูกนอนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดสมัครไว้นะ นี่นี่ผมสมัครตรงนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย